เอาเชือกตึงครับเชือกตึง โอ้มีแต้มครับ แต้มครับมีแต้ม ยังไม่ตายครับ เห็นปะเห็นปะ ไป มีแต้มอีกแล้วครับพี่น้อง เห็นดู ใช่ละ
แค่หางกับซ้ำนี่ก้อยแล้ว
โอ้ย พี่น้องเบิ้งหางเอา เบิ้งหางเบิ้งหาง เอาจับก้อนจับก้อนหลุด โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ เอาละครับพันเถิดว่ามีแต้มนะครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง อุ้ย อุ้ย บักใหญ่เลยครับบักใหญ่เลย ว่าผิดหวังครับพี่น้อง มึงเอามึงเอา ว่าไงครับสายล่า สายลุย
สู้ๆครับ ไฟทองผู้
มื่อนี้ มื่อนี้เป้าหมายเฮาหลายแบบไหนมื่อนี้ เอาจากตัว
เดี๋ยวแม่นมัดเนี่ยเฟื่อง
นั่นแหละ
เอาเว้ยขั้นนั้นก็เคยมีหนูเลย
ง่ายหมายเรื่อยๆครับ สวัสดีเป็นทางการครับพี่น้องอยู่กับผมมะเดี่ยวสายลุยครับ วิธีการหาอยู่หากินแบบสมปิ สำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สี่เนาะสำหรับการล่าหนูเนาะครับ วันนี้ย้ายหมายมาน้ำยังยังเป็นหมายน้ำให้หน้าอยู่คือเก่าครับเพราะว่า มันหนาสิบ่ท่านย้ายออกจากให้หน้าดอก มาลองเบิ่ง อย่าฝ่าเบื่อนะครับ หนาหนูกับเบิ่ง เบิ่งการล่าหนูนี่แหละเนาะ เดี๋ยว มีเมนูใหม่ๆมีรายการใหม่ๆสิ นำมาเสนอ สำหรับคลิปนี้เบิ้งหนูไปก่อน มาครับมานำกันตามนายพัน พันเถิด นี่ใช่ละ
ครับ
กับพันออด ไปครับย่างไปนำกันนี่ละ นี่ว่าบุนี่หนูกันเลย มาก็เบิ้งเบิ้งครับมองนี่ โอ้คือ บ่มีทางบ่มีขวยหนูเนาะพี่น้องเลย จะย่างหาแก่ปลาพุ่นละ มีร่องรอยอยู่ครับ มีบางห้อยมันเหยียบหญ้าล่มไปพุ่น คู่อยู่ไปโอ้ยมีมีมีอยู่นี่ละดอนนี่ละ มีอยู่ครับพี่น้อง เนี่ยช่วงที่คืออยู่เพียโอ้ ห้อยมันเหยียบหญ้าล่มไปพุ่น นี่ครับ ใช้แบบแบบนี้เลย พุ่นมองข้างในมันมันจะมีทาง อุดรูดอยู่พุ่น เนี่ยหนูมันออกมาปอง ห้อยมันเหยียบหญ้ามันคล้องอุดรูดอยู่ มา มีรุ่นครับมีรุ่น วางทับเลยครับ หาพื้นที่มัน เสมอเสมอเนี่ยมัน กับดักเขาจึงสิบกระดก อันนี้ ผูกเชือกไว้จักหน่อย เดี๋ยวมันลากหนี นี่
มือปืนออก
เฮ้ยมีมีแต้มครับพี่น้อง อุ้ย ออกใจเลยครับนี่ เอาเอาเอามีแต้มเอาแม่มันเถอะ
อย่าสู้อย่าสู้
จังจังจัง เอ้ย
ติดขัน
แต้มแรกครับ โอ้ย
ฟันขาวกินตะไคร้
สวยงาม อย่ามือมาใส่เด้อ
งามครับใส่สวย
สวยงามครับ
ใส่สวยใส่สวย โอ้
ผ่าน
หนูผู หนูผูหนูผู หนูผูหนูผู มันมีหูเดียว
เอามีหูหูหูผูกัน
เอ้าหนูผูมันก็มีหูเดียวกัน
มา
หนูแม่ก็สองหูอยู่
เรียบร้อยครับ
มันเห็นหมอนดินไม่ถือว่า
พันออดเก็บศพ
วัดสับปะลือ
ไป นี่แต้มอีกแล้วครับพี่น้อง เห็นดู ใช่ละ
แค่หางกับซ้ำนี่ก้อยแล้ว
อุ้ย พี่น้องเบิ้งหางเอา เบิ้งหางเบิ้งหาง เอาจับก้อนจับก้อนหลุด โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ เอาจัดการ
ชิมมา
โอ้ยพี่น้องครับ โอ้ยบักใหญ่เลยเต็มกำมือเลย อย่าเอามือไว้ใกล้ปากมันอีกนะ
ว่าแล้วเห็นน้ำดินอยู่แถวนี้
เย้ย ป้าหนูมันมาลีอยู่นี่วะ
แค่อยู่ มาแล้วผมเขาขุดปลาออก
เรียบร้อยครับ เห็นเลือด
เบอร์เอาก็
โอ้ยลืมไทย
ฮะ
<laughs> คนวิดีโอต้องบอกโดนลืมไทย
ตัวนี้ ตัวนี้ไก่เครื่องโลดเลยนี่ โชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
เออเบิ่งนมครับ
เอ
นุ่มแม่นุ่ม้แม่
ย
นุ่มแม่นุ่มแม่
ยับเข้าไปลึกๆแล้ว
มวยปีไป ปุ๊บ
ปีกาย
เออเรียบร้อยสอง
ปีกาย ให้เรียนเหยียบเอาตัวปีกาย
คันอ่อนแผนกเก็บศพ แล้วมันกัดหัวนมหมดนะไปใกล้เลย เรียบร้อยครับ
แจ๋ว
ลุ้นกันหน่อย นี่ของพันเถิด ว่ามีปะ
บ่ มีหมกไก่เลย บ่เอาห่วงย่างตำลักไล่ตายนะ
โอ้นี่เนาะ
เย้ มาข้างทาง
อยู่ครับอยู่ เอาละครับพันเถิดว่ามีเตรียมนะครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง อุ้ย อุ้ย บักใหญ่เลยครับบักใหญ่เลย อืมบ่ผิดหวังครับพี่น้อง มึงเอามึงเอา เอาจัดการ
เอาปลดก่อนครับ ใส่แบบ มึงมีขวยสำนะ โอ้ยขี่ออกอีกข้าม
เออบ่น้อยตัวนี้ เบิ่งพี่น้องยาวขนาดอยู่ จัง เห็นได้สิบ่ติดเหลืองนะ
เบื่อดิ
เดี๋ยวให้พานเถิดจัดการกัน
บ่มีหดขวยใส่แบบถิ่มไว้เหรอ
เสร็จ
ตาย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  แห่งดินแห่งหัดจูบ่วงตุน อย่าถีบด้วยล่ะ
เออโชว์ด้วย ป๊อพี่น้องหมดตัวหน่อยเดี๋ยวมึงดูมึงเทียบใส่แขนพันเถิด แปดขีดอะเอา หุ่น
ไงครับ
จัดว่าเด็ด เอา เงียน
<laughs> หวยกับพวกนี้เนาะ
ใส่ถุง ง่ายง่ายง่ายพุ่นพุ่นอยู่หมองแต่อ่อนยางมามีหูซูซีอยู่ออกมา นี่ก่อยครับ หมดไปเนี่ย
เหลืออีกสองสามหลัง
ยังมีรุ่นอีกครับพี่น้องหมายนี่ครับบัน
เอาพี่ชาย
สุดท้ายแล้วอันมาเนี่ย
ลุกลุก
ดินบ้า
โอ้ยแล่นหลอดบ่วง บ่วงตีนแดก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 อยู่ แล่นหลอดบ่วง บกคุม
คุมแล้วคุมคุมเอาคุมเอา
บ่บ่บ่บินบินบินเสียของเสียของ
โอ้ยแม่ง กูอยากได้ช็อตเด็ดด้วยวะ
เฮ้ยไทยอยู่
เอ้ยอันเถิดขวาได้ครับพี่น้อง
ลอยมือไว้เนาะ
โอ้ยนกขุมนกขุมเบิ่งว่าได้
โอ้แล่นหลอดบ่วงแดกแดกแดกเลยวะ
เผยแพร่ว่าได้วะ เอาปล่อยปล่อยปล่อย
ฮะปล่อยเลยบ่
ฮะ
ปล่อยเลยบ่
เดี๋ยวตัวผู้หรือตัวแม่
ปล่อยได้ครับพี่น้อง
ไป
ไปแล้ว
แม่บินสูงตัวตูมาตายแล้วมึง
แม่
เอออยากได้ช็อตเด็ดเลยว่ะ
ตัวบับ
ปล่อยเด้อพี่น้องเด้ออย่าด่ามาเด้อปล่อยแล้ว นกขุมครับ
ข้างมันเรียนนี่มัน หนึ่งตัวนั้นมันติดมาดึกแค่นั้นแหละมันบ่มีขวย
เหมือนแล้ว ไม่ สุดท้ายมันวะเนี่ย
เออหนูมันจะออกมาแต่พุ่นละ มันบ่มีขวยนะ
อืม
เนี่ย
สร้างมาอยู่สิ
ถ้ามันมาอยู่นี่หนูใหญ่แลนน่ะ มันบ่มีขวยแค่นั้นแหละ ตัวนั้นก็บ่มีขวยเลยก็ใส่ไว้ ยืนท่ามันขาวมันใช่ปะ
เอา หมดแล้วมันมา
อืม
รอบแรกครับ ได้โตหนึ่ง ยังมารวมหมายใกล้บ้านนะ หมายใกล้บ้านซัดไปแล้วสองแล้ว
อุตส่าห์รักไปใส่เนาะ
มามารุ่นรอบสองครับพี่น้องเดี๋ยวช่วงนี้ก็ไปนั่งพักผ่อนกัน
เดี๋ยวเสียงน้าอยู่แต่ละ ไปนั่งพักไปเสียงน้านี่บ่
ถึงหน้าหุ่นแล้ว
เสียงน้าพุ่นอ่ะ
พี่จังไหน สัมภาระเขาอยู่หุ่นเนาะ เช้านี้ที่หลังบ้าน หมายใกล้บ้านก่อนครับ
เช้านี้ตีท้ายครัวพอดี
เมื่อคืนนี้อยู่ตรงนี้ได้ ได้ไปสองตัวเนาะ เดี๋ยวเช้ามาที่เป็นจังไรมาเบิ่งกันท่านเถิดกำลัง โนเนียอยู่ เพิ่นมาอักเพิ่นมาอักใส่อยู่สองคนได้นี่ ว่าสิบ่ให้เฮาฮู้จัก ตรงนี้มีกระต่ายนำพี่น้องคืนนี้เห็นกระต่ายแล่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ้ยอันตรายพี่น้องบ่เห็นด้วยนี่
โอ้คือดีหมดใส่เนาะ
เนี่ย
ไงของเจ้าอ่ะ
เอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว เอ้ยแองเอ้ย <laughs> อู้หายอ่ะ อู้ นำเลยว่ะ อ่างเอ้ย
ดูว่า
นี่อันหนึงขอดดอกหญ้าไว้เอามาปอมยัน
ดูตัวนี้ผู้เห็นบ่วง
ฮะ
ผู้เห็นบ่วง
บ่วงหายบ่
บ่วง
บ่วงหายแล้วครับ
ไปไหนไปไกลหรอกตัวถือดู ถือที่นี่
ลงไปทางนี้บ่ นี่ดิบ่วงก็ได้เนาะ
เออบ่
หลงหลงม่องเว้ย มาอีกใบหนึ่งครับพี่น้อง มีเท่านี้ป่ะ
มาบ่ฮอดเนาะ
เอาเฟื่องอย่างมาเอาหยออยู่เทิงนี่วะ คนเอาใส่เลยว่ามันปิวมา นี่กับเหล็กครับ โอ้ ปังเปิ้นเวินอยู่คือเก่าอยู่ อืม เชือกไม่ตึงไม่มีลุ้น เอา เชือกตึงครับเชือกตึง โอ้มีแต้มครับ แต้มครับมีแต้ม ยังไม่ตายครับ เห็นปะเห็นปะ โอ้ติดบักคอเลย เรียบร้อยครับเรียบร้อย อุ้ยบักไงเลยพี่น้องเอ้ย อย่า เถิด เอาครีมมาเนี่ย บ่มันบ่ตาย เรียบร้อยครับ ขออนุญาตจัดการกัน แต้มหนึ่งละครับ ยังมีลุ้นยังมีลุ้น โอ้มีแต้มครับ ฮะ บ่ทันหาอยู่ โอ้เหลือสองอันสุดท้ายแล้วครับ มองคันเถิดซุปเปอร์เซฟนกขุมมือขึ้นจน เบิดแล้วครับพี่น้อง สุดท้ายแล้ว สรุปคือเสาร์นี้มีแค่ตัวเดียว ไม่ตาย ท่านเถิดว่ามีแต้มครับ ฮะ สองตัวเลยวะ อืมพี่น้อง ท่านเถิดว่ามีช็อตเด็ดอุ้ยงู ทางเลย
Oh no!
มีช็อตเด็ดมีช็อตเด็ด อู้ จัง เรียบร้อยครับ
จับไปก่อนจับไปก่อน เดี๋ยวตัวนั้นมาอย่ามันหลุด ถือไปถือก็ได้
เดี๋ยวมันจะงูใช้มือใคร
เออจับไปถึง
อือพี่น้อง อุ้ยติดติดกันเลยไหม ว้าโถ มึงเอา
จังบ่ เออสองหลังสุดท้ายแล้ว
โอ้สวยงาม
เออ
ติดกันเลยครับ
โอ้ไม้เด็ดไม้เด็ด
ว่ามันสุดท้ายแล้วมันบ่สุดท้ายเหลือทั้งนี้หรือว่าทั้งยามมาได้มองเริ่มต้น เรียบร้อยครับ
กินมาหรอครับ
บ่ มันเหียมือบ่จัก ชิมก็บ่เห็นบ่
นี่เด้ นี่นั่นเนาะ อย่าดินดิละแห่งดินมันแห่งหัดได้บ่วง เบอร์เนี่ย อืม อืม
นี่เออให้เห็นรูปเจ้าเนี่ยหมานอยู่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้โอ้ เท่าไหร่วะหกบ่
หก
หกครับ ถือว่าโอเคเลยล่ะมื้อนี้มีตั้งแต่บักใหญ่ๆเลยบ่มีใส่หน่อยเลย อืม เอาก็สิได้ลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้แล้วกันนะครับเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับความมันยังบ่จบครับ อันนี้แค่ เป็นเออเริ่มต้นซื่อๆยังหนูมันยังบ่ทันได้
เริ่มต้น
ยังบ่ท่อนนะนะภาษาไทยว่าจังไดก็บ่แน่ใจอันท่อนเนี่ย
ภาษาอีสานว่ามันบ่ทันได้โฮม
เออยังบ่โฮม เนาะมันยังกระจายกันอยู่ยังหายากนิดนึงครับ อ่าติดติดตามคลิปหน้าครับ อ่าสิพยายามหาความมันๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ฝากภาษาอีสานไว้เช่นเก่าครับสำหรับมื้อนี้ขอฝากไว้คำว่า โฮม
มาตุ่มมาโฮม
มาตุ่มมาโฮมคำว่าโฮมแปลว่า รวมตัว ประมาณนี้แหละครับ
เอาเลย คนหลายๆคนมาโฮมกัน
อ่ามารวมกัน ไปแล้วครับพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถือใจกับกดไลค์ให้น้ำ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ลำลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ครับ
มามาเบิ่งแต้มครับพี่น้องไป โอ้มันจะหนูบักงามๆเลย นี่อันนี้สำหรับผลงานของเมื่อคืนนี่ครับ
สาม
สามเนี่ย
เสาเบิ่งเสาเบิ่งเสา
สาม เอาเป้าเอานี่ขึ้นไปขึ้นโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู
โอ้บ่ตายดีว่ะ
บ่ตายก็ยังบ่ บ่ตายง่ายปานใดเด้
เอ้ย
หนึ่งสองสามหกครับ
ตายบ่ตาย
เรือมัน